เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
มาต่อกันที่เรื่องราวของท่านรองปลัดท่านหนึ่งนะคะที่นอกจากจะเก่งงานด้านราชการแล้ว
ค่ะ อืม
ยังมีความสามารถด้วยนะคะไปช่วยเหลือกู้ภัย
ค่ะ โอ้โห
ไปทำงานกู้ภัย ในขณะที่ตัวกู้ภัยเองไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วบอกโอ๊ยทำไม่ได้อุปกรณ์ผมไม่พร้อมพื้นที่ก็จำกัดไม่รู้จะทำยังไงรองปลัดบอกไม่ต้อง
ค่ะ
เดี๋ยวจัดการให้เองไปดูภาพกัน้นะคะ
โอ
รองปลัดท่านนี้ค่ะคือว่าที่ร้อยตรีบัญญัติสศิวิมล เป็นรองปลัดเทศบาลตำบลทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะคะเขาได้รับการร้องขอจากมูลนิธิป่อเต็กตึงจุดโพประทับช้างบอกว่ามีคนพลัดตกลงไปในบ่อน้ำบาดาลลึกประมาณ20 เมตรลึกมากนะ
ลึก
แล้วบ่อบาดาลน่ะก็อย่างที่พวกเรารู้จักกันนั่นแหละมันจะเป็นท่อแบบนี้ท่อ
ค่ะ คือตกลงไปลึกมาก
เป็นซีเมนต์อย่างเงี้ย
อ๋อเอาง่ายๆอารมณ์คล้ายๆกับท่อส้วมอ่ะคุณผู้ชม
มันแคบ มันแคบมากมันแคบมากนะคะใกล้เคียงกับวัดคลองคูนในตำบลตะพานหินนะคะตกลงไปในนั้นน่ะ2
ค่ะ
คน แล้วก็ในจังหวัดนี้ไม่มีทีมกู้ภัยที่ชำนาญการในเรื่องการกู้ภัยในระบบเงื่อนเชือก
อื
แล้วก็ยังขาดอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานด้วย
ม ค่ะ
ท่านรองปลัดเนี่ยก็จบหลักสูตรครูฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านการกู้ภัยด้วยเงื่อนเชือกและการกู้ภัยในที่อับอากาศก็เลยบอกเอาไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวผมไปที่เกิดเหตุเอง
อืม ค่ะ โอ้โห
ก็ไปถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับทีมงานอีก2 คนพร้อมทำอุปกรณ์กู้ภัยด้วยเงื่อนเชือกและถังอัดอากาศ SCBA ซึ่งเป็นอุปกรณ์ส่วนตัวทั้งหมดเลยค่ะไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบชาวบ้านเนี่ยนะคะเยอะแยะเลยไปมุงดูกันอยู่สอบถามมูลนิธิป่อเต็กตึงที่ไปถึงตรงนั้นแล้วว่าเอาเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงแล้วคุณไม่ลงไปช่วยเหรอปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า
อืม
มันลงไปไม่ได้อะครับท่านรองปลัดครับดูสิครับว่าพื้นที่เนี่ยมันก็จำกัดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเองไม่มีอุปกรณ์เพียงพอเครื่องช่วยหายใจแล้วก็อุปกรณ์กู้ภัยเฉพาะทาง
ค่ะ
มันไม่มีบวกกับบ่อน้ำเนี่ยมันลึกมากเพราะอย่างที่บอกอะค่ะ20 เมตรแล้วก็คับแคบด้วยลงไปยากจริงๆทำได้เพียงแค่ต่อท่อปล่อยลมลงไปในบ่อเพื่อให้มีอากาศหมุนเวียนในบ่อน้ำ ในที่สุดค่ะรองปลัดก็ลงมือสร้างระบบรอกกู้ภัยและระบบโรยตัวแต่ด้วยอุปกรณ์และพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดสักนิดหนึ่งการทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็ไม่เกินความสามารถของท่านนะคะ
อืมค่ะ
ท่านรองปลัดก็เลยลงไปเลยค่ะสวมถังอัดอากาศการช่วยหายใจ SCBA แล้วก็โรยตัวลงไปพร้อมกับเชือกกู้ภัยเพื่อจะนำไปคล้องตัวผู้ประสบเหตุแต่เมื่อลงไปถึงก็ปรากฏว่าผู้ประสบเหตุ2รายเสียชีวิตแล้วนะคะก็เลยนำได้เพียงร่างไร้วิญญาณขึ้นมา
โอ้ ค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณสัก20นาทีก็นำทั้ง2คนขึ้นมาได้
เพราะข้างล่างมันไม่มีอากาศหายใจด้วย
มันแคบมากมันแคบแล้วมันก็ลึกมากด้วย
ค่ะ โอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเราก็เห็นฮีโร่ คนที่โอ้โหบริหารงานแต่ว่าสามารถปฏิบัติงานได้ด้วย
ปกติอะนะ นั่งเซ็นเอกสารหรือเต็มที่ก็ออกไปตรวจงานแต่ไม่คิดว่าจะมีความสามารถในการกู้ชีพกู้ภัยแบบนี้เท่ไปอีก
ใช่ อื ม ใช่ นี่คือต้องบอกว่าคนเก่งเนี่ยอยู่หลากหลายพื้นที่นะก็ต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าวันนี้เราก็ภูมิใจในการนำเสนอนะคะนำเสนอข่าวแบบนี้